สวัสดีครับ ขออนุญาต แนะนำ จุดกางเต็นท์ สดชื่นแคมป์ครับ1 เดือนผ่านไปครับ กระแสตอบรับดีครับ หลังจาก ลงโซเชียลทั้งหลาย อันนี้เป็น ทางเข้า จุด กางเต็นท์สดชื่นแคมป์นะครับ ผ่าน วัด ขนงพระใต้ มา ประมาณสัก200 เมตร ข้ามสะพานปูนมา ก็จะมาเจอ ร้าน ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟเจ๊น้อยให้สอบถามตรงนั้นได้เลยครับ หรือไม่งั้นก็ดูป้าย จะมีป้ายอยู่ขวามือครับ วิ่งผ่านวัดมา ข้ามสะพานปูนมา เจอ ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊น้อย ขวามือจะมีป้ายเล็กๆครับแล้วก็วิ่งเข้ามาเรื่อยๆก็จะมาเจอป้ายเล็กเมื่อสักครู่ เดี๋ยวจะให้ดู ภูมิทัศน์1 เดือน ที่ทำการเปิด ให้ สหายแคมป์ทั้งหลาย ได้เข้ามา พักผ่อน เสพ ธรรมชาติ ตรงนี้เป็นจุด เล่นน้ำครับ จุดลงเล่นน้ำ แล้วก็เป็นตรงนี้สามารถ กางเต็นท์แคมปิ้งได้4 เต็นท์ครับ เราได้ทำ zipline ครับ สลิง ไว้เล่นน้ำ แล้วก็มีชิงช้า เล่นน้ำเสร็จเราก็จะมีห้องน้ำ ไว้บริการครับ วันนี้มี นักท่องเที่ยว เข้ามาซ้ำ เป็นน้องที่มาจากสีคิ้ว นี่ก็เป็นโรงเรือนที่ทำการ ตรงนี้ เอาไว้รับรอง สหายเราครับ สหายที่แท้จริงของเราก็จะมาตรงนี้ แต่สหายแคมป์ ก็เนี่ยครับ เลือกที่เอาเลยครับ ตรงนี้เป็นจุด ล้างภาชนะ สำหรับในการแคมปิ้ง อันนี้คือจุดแยก ขยะ ที่เป็นพวกขวดพวกพลาสติก เรา ให้อยู่แบบธรรมชาติจริงๆครับ อันนี้คือ อาคารพักพิงของผมเองครับ มุมนี้มันเจิดมาก สามารถ มองเห็นคนทำกิจกรรมแคมป์นี้ แล้วก็สามารถมองเห็น ลานกลางเต็นท์โซนนี้ครับ นะครับ ธรรมชาติ ของน้ำ สามารถก่อไฟได้ อันนี้อุปกรณ์สำหรับ ที่มาคณะใหญ่ สามารถนำไปใช้ได้ครับ ไว้ หันหมูหันวัว ปิ้งย่างอะไรก็แล้วแต่สะดวกครับ มีไว้ บริการให้ยืม เดี๋ยวพาชมรอบๆ นี้ผลพวงมาจากน้ำป่า หลาก ทำให้ต้นมะฮอกกานีโค่น ดินส่วนนี้หายไป วันนี้นักท่องเที่ยว เข้ามาพักค้างแรม คืนนี้เป็นคืนที่4แล้วครับ ถูกใจในบรรยากาศ เงียบสงบ ผ่านไป4คืนแล้ว นี่ครับ ลานทั่วไป โล่งๆ ตรงนี้เป็นโซน ที่ไว้ตกปลา เงียบจริง นี่ครับภาพ พื้นที่โดยรวม ก็คือนอนอยู่ตรงนี้5เต็นท์ อากาศ ร่มรื่น มีปลั๊กไฟไว้บริการ ตามนี้ครับ น้ำไหลไฟสว่าง ตอนนี้กำลังจะปรับ พื้นที่ให้สามารถกางเต็นท์ได้ บรรดา รถแคมป์ รถ บ้านรถอะไรสามารถ เข้ามานอนได้ครับ ตรงนี้ได้1เต็นท์ เดี๋ยวเราจะทำการ พัฒนาให้ตรงนี้เป็นจุดลงน้ำอีก1จุดครับ แต่ขอเวลาสักนิดครับ1เดือนผ่านไปกระแสตอบรับดี ท่านแฮปปี้เราก็ดีใจ มีโอกาส เข้ามา เยี่ยมชมกันครับ